ให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้าค่ะ ในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้านะก็ยังเป็นเรื่องแผนภูมิรูปภาพเหมือนเดิมแต่เป็นแผนภูมิที่มีรอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพมาให้นะคะก็คือเขาไม่ใส่เป็นตัวเลขแล้วก็ไม่ใส่เป็นจำนวนตัวมาแล้วนะเขามีเป็นรอยขีดมาแทนนะคะ นักเรียนมาดูนะคะข้อที่หนึ่งค่ะครูเตรียมของขวัญปีใหม่ไว้ให้นักเรียนคนละหนึ่งกล่องแต่ละคนเนี่ยได้รับของขวัญดังนี้นะคะก็คือมีกระปุกออมสินตุ๊กตาหมีเครื่องบินของเล่นแล้วก็ลูกบอลทีนี้เรามานับรอยขีดกันนะคะว่า เด็กนักเรียนที่ได้กระปุกออมสินเนี่ยมีกี่คนก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเส้นยาวๆที่ขีดขวางนี่คือเส้นที่ห้านะคะ ต่อมาค่ะตุ๊กตาหมีมีหนึ่ง สอง สาม สามเส้นแปลว่ามีสามคนที่ได้รับนะคะเครื่องบินก็สามเช่นกัน ต่อมาค่ะลูกบอลคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเส้นยาวๆนะคะแล้วก็หก ก็จะสรุปได้ดังนี้นะคะคือนักเรียนเนี่ยได้รับกระปุกออมสินเนี่ยทั้งหมดห้าคน นักเรียนได้รับตุ๊กตาหมีสามคนนักเรียนได้รับเครื่องบินของเล่นสามคนแล้วก็รับลูกบอลหกคนนะคะ ทีนี้ค่ะด้านล่างนะ ด้านล่างเขาก็ถามว่ามีนักเรียนเนี่ยได้รับตุ๊กตาหมีกี่คนคะ สามคนใช่ไหม เมื่อกี้เราทำไปแล้วนะคะเรานับกันไปแล้ว ต่อมาเป็นข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะถ้าครูเตรียมของขวัญไว้ให้ครบจำนวนนักเรียนแต่มีของขวัญเหลืออยู่อีกสามกล่องแสดงว่าห้องนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คนเราก็ต้องมาดูก่อนนะคะว่าคนที่ได้รับของขวัญไปแล้วเนี่ยมีเท่าไหร่นะคะจากนั้นเราจึงนำสามกล่องที่เหลือนี้นะคะไปบวกเพิ่มเดี๋ยวเรามานับคนที่ได้ของขวัญไปแล้วกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ได้รับไปแล้วสิบเจ็ดคนนะคะ ทีนี้มันเหลืออีกสามกล่องใช่ไหมรับไปแล้วสิบเจ็ดยังไม่ได้รับอีกสามคนแปลว่าของขวัญเนี่ยมีทั้งหมดสิบเจ็ดรวมกับสามใช่ไหมคะทีนี้เวลาเราคิดหาคำตอบเราก็เอาเลขมากไว้ในใจเอาสิบเจ็ดไว้ในใจจากนั้นชูมือขึ้นมาสามนิ้วนะคะสิบเจ็ดแล้วสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบแปลว่าห้องนี้นะคะมีนักเรียนทั้งหมดยี่สิบคนนะเพราะมีของขวัญทั้งหมดยี่สิบชิ้นนะคะ ต่อมาค่ะในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบหกนะจะเป็นเรื่องแผนภูมิรูปภาพนะคะที่แสดงจำนวนของเล่นในห้องเรียน ห้องหนึ่งนะคะ ก็คืออันแรกนี่คือ รถเนาะเป็นรถของเล่นนะคะมีสามคัน เครื่องบินมีห้าลำเรือมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดลำนะคะแล้วก็รถยนต์อีกหนึ่งคัน ทีนี้นะคะนักเรียนดูรูปภาพนะคะตรงนี้นะแล้วก็มาตอบคำถามค่ะเขาถามว่ามีเครื่องบินทั้งหมดกี่อันคะ ห้าใช่ไหมเราก็เอามาใส่ห้าเสร็จแล้วถามว่ามีเรือมากกว่ารถอยู่เท่าไหร่นักเรียนดูนะอันนี้คือเรืออันนี้คือรถเรือเนี่ยมากกว่ารถอยู่เท่าไหร่คะถ้าเราปิดอันนี้ไปก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลือหกอันนะคะ แปลว่ามากอยู่หกอัน ต่อมาข้อ สองจุดสาม ค่ะของเล่นที่มากที่สุดกับของเล่นที่น้อยที่สุดต่างกันอยู่เท่าไหร่ ก็เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมคะน้อยที่สุดคือหนึ่งมากที่สุดคือเจ็ดนะคะมันต่างกันอยู่เท่าไหร่คะ ก็เหมือนเมื่อกี้เลยเราไม่ต้องไปคิดใหม่นะมันคือข้อเมื่อกี้นั่นแหละ ก็คือหกชิ้นนะคะ ต่อมาค่ะเขาถามว่าถ้ารถเนี่ยมันหายไปสองอันเนี่ยมันจะเหลือกี่อันคะถ้าหายไปสองอันอ่านักเรียนปิดนี้เอานิ้วปิดรถไปสองอันจะเหลือ เหลือแค่หนึ่งอันนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนดูข้อ สองจุดห้า อันนี้คือแผนภูมิใหม่นะคะแผนภูมิใหม่เนี่ยข้อ สองจุดห้า เขาบอกว่า หลังเลิกเรียนเนี่ยหัวหน้าห้องนับจำนวนของเล่นที่เหลืออยู่ได้ดังนี้ ข้อแรกคือรถสามคัน เครื่องบินสี่ลำเรือห้าลำแล้วก็มีรถ ธรรมดาอีกหนึ่งคันนะคะ หัวหน้าห้องเนี่ยก็สรุปว่าของเล่นเนี่ยนะมันไม่ครบ เสร็จแล้วทีนี้เขาให้นักเรียนเนี่ยนะคะมาเติมจำนวนที่มันหายไป นักเรียนต้องดูเปรียบเทียบนะคะ นักเรียนดูในแผนภูมิอันแรก อันแรกมีอยู่สาม อันนี้ก็มีอยู่สามแปลว่าอันนี้หายไหมคะ ไม่หายนะ ต่อมาค่ะเครื่องบินตอนแรกมีอยู่ห้าตอนนี้เหลือสี่ มีอยู่ห้าแล้วเหลือแค่สี่แปลว่าหายไปกี่อันคะ หนึ่งอันนะคะหายไปหนึ่งชิ้น ต่อมาค่ะเรือเรือในตอนแรกมีอยู่เจ็ด นะคะ ตอนนี้เหลือ ห้า แปลว่าหายไปกี่อันคะ หายไปสองอันนะคะ ต่อมารถยนต์นะคะตอนแรกมีอยู่หนึ่งตอนนี้ก็เหลือหนึ่งแปลว่าไม่ได้หายไปนะคะเราก็จะได้คำตอบทั้งหมดแบบนี้ ต่อมาค่ะในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ปอน ป้อ และปัง เล่นเกมตอบปัญหา หากใครตอบถูกก่อนจะได้รับดาวเป็นรางวัลคนละหนึ่งดวงนะคะ ปอนเนี่ยเขาเล่นแล้วตอบได้เนี่ยกี่ครั้งคะ กี่ครั้งเรามานับพร้อมกันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะห้าครั้ง ทีนี้นักเรียนดูค่ะ ปังเนี่ยได้สิบครั้งนะคะ เราก็ต้องมาเติมขีดให้มันครบนะคะนักเรียน เขาได้สิบครั้งเราเติมขีดให้ครบสิบนะคะ ตอนนี้มีอยู่แล้วห้านะ เราก็แค่เขียนแบบนี้อีกอันหนึ่งนะคะห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า สิบ เส้นที่ห้าของแต่ละข้อนะคะ จะต้องเป็นขีดตัดแบบนี้นะ ส่วนปอค่ะ ปอได้สี่ ตอนนี้มีอยู่หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ จากนั้นนักเรียนดูรูปดาวข้างล่างนะคะ ให้นักเรียนระบายสีดาวนะ เขาบอกว่าปอนมีเท่าไหร่คะปอน ปอนมีห้าใช่ไหม นักเรียนก็เขียนไว้ห้า ปังมีสิบ ส่วนปอมีสี่เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ระบายสีเลย อันนี้ระบายสีห้า นักเรียนเอาสีอะไรก็ได้ค่ะ สีที่นักเรียนชอบมาระบายนะคะ ห้าอัน สอง สาม สี่ ห้า ใครจะระบายสีเดียวกันทั้งหมดก็ได้ หรือระบายข้อหนึ่งสีหนึ่งก็ได้นะคะ ตามใจเลย ส่วนปังมีสิบค่ะ นักเรียนก็ระบายไปสิบอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นักเรียนระบายทีหลังก็ได้นะคะ ถ้าระบายไม่ทันครูเนาะ เพราะครูใช้ดินสอฝนๆเฉยๆนะคะ ต่อมาค่ะ ปอมีสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้ช่วงเติมคำตอบด้านล่างค่ะ ข้อ สามจุดหนึ่ง นะคะ ข้อ สามจุดหนึ่ง บอกว่าปอนได้ดาวทั้งหมดกี่ดวงคะ ปอนได้ดาวทั้งหมดห้าดวง แสดงว่าปอนเนี่ยตอบปัญหาถูกก่อนคนอื่นกี่ข้อคะ ห้าข้อนั่นเอง ข้อ สามจุดสอง ค่ะ คนที่ตอบปัญหาถูกก่อนมากที่สุดคือ คือใครคะมากที่สุด ปังใช่ไหมคะ เราก็ใส่ชื่อปังลงไป ปออะงอปัง ต่อมาเขาบอกว่าปอนเนี่ยได้ดาวน้อยกว่าปังอยู่กี่ดวงคะ ปอนได้น้อยกว่าปังก็คือตรงนี้ใช่ไหม ที่ปอนยังไม่ได้นะคะก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้น้อยกว่าปังอยู่ห้านะคะ แต่ แต่ปอนเนี่ยก็ยังได้มากกว่าปอใช่ไหมคะปอนกับปอนะคะคือคนแรกกับคนสุดท้ายปอนเนี่ยเขายังได้มากกว่าปอกี่อันคะ หนึ่งอันนะคะได้ดาวมากกว่าหนึ่งดวงนะ ต่อมาข้อ สามจุดสี่ ค่ะปอนและปอมีดาวรวมกัน ปอนและปอนะคะก็คือปอนคนแรกกับปอคนที่สองปอนคนแรกมีอยู่แล้วห้านะคะเพิ่มไปอีกสี่คือห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้านะคะ แล้วก็ใส่เก้าไป แต่ ดาวก็ยังน้อยกว่าปังมีอยู่สิบนะคะเอาออกไปเก้าเหลือเท่าไหร่ลูกนับจากเลขน้อยไปเลขมากเอาเก้าไว้ในใจจากนั้นกำมือขึ้นมาเก้าแล้วสิบ คือหนึ่งนะคะแปลว่า ปอนและปอเนี่ยดาวรวมกันแล้วเนี่ยยังน้อยกว่าปังอยู่อีกหนึ่งดวงนะคะ ต่อมาค่ะข้อ สามจุดห้า เขาถามว่าถ้าปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันมียี่สิบข้อ ปัญหาที่ไม่มีใครตอบถูกเลยเนี่ยมีกี่ข้อ นักเรียนก็ดูนะคะว่าทั้งหมดเนี่ยเขาตอบได้เนี่ยมีทั้งหมดกี่กี่ข้อนะคะ เอาสิบไปรวมกับห้าแล้วก็รวมกับสี่นะหรือใครจะนับ ที่ระบายไว้ก็ได้นะคะก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สรุปแล้วมีคนตอบคำถามได้ทั้งหมดสิบเก้าข้อทีนี้ถ้าคำถามมันมีทั้งหมดยี่สิบข้อมันก็ต้องเหลืออีกกี่ข้อคะที่ไม่มีใครตอบถูกเลย เราก็เอา ยี่สิบใช่ไหมคะตั้งจากนั้นลบด้วยสิบเก้า ยี่สิบคือจำนวนข้อทั้งหมดสิบเก้าคือข้อที่คนตอบถูกนะคะ เอาสิบเก้าไว้ในใจนะวิธีลบต้องเอาเลขน้อยไว้ในใจจากนั้นนับไปหาเลขมากนะคะสิบเก้านับไปต่อถึงยี่สิบคือสิบเก้าแล้วยี่สิบนะคะคำตอบก็คือหนึ่งข้อนั่นเอง ต่อมาในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะคะเป็นแบบฝึกท้าทายนะเขาบอกว่าคุณแม่ให้ร้านค้านะคะจัดตะกร้าผลไม้จะไปเยี่ยมคุณย่าดังนี้นะในตะกร้าเนี่ยก็มีมะม่วงมีส้มโอมีชมพู่แล้วก็มีฝรั่งนะคะ โดยที่มีส้มโอเนี่ยสามผล มีมะม่วงมากกว่าส้มโอสองผลมีฝรั่งน้อยกว่ามะม่วงหนึ่งผลแล้วก็มีชมพู่เนี่ยเท่ากับมะม่วงนะคะทีนี้ค่ะเขาให้นักเรียนนะคะ มาเติมค่ะว่าผลไม้แต่ละอันเนี่ย คืออันไหนนะคะเขามีจำนวนมาให้นะแต่ว่าเขาให้เรามาเติมเองว่าอันไหนคือชื่อผลไม้อะไรนะคะเราก็มาดูข้อ ที่สองนะคะข้อที่สองเขาบอกว่ามีส้มโอสามผล เมื่อมีส้มโอสามผลเนี่ยนักเรียนก็มาดูอันไหนเป็นสามคะอันนี้ใช่ไหมแปลว่าอันนี้เป็นส้มโอนักเรียนก็เอาคำว่าส้มโอมาใส่ สอโอมอสมไม้โทส้มอโอโอแบบนี้นะคะ ต่อมาเขาบอกว่า มีมะม่วงมากกว่าส้มโอสองผลส้มโอมีสามและมะม่วงต้องมีมากกว่านี้อีกสองก็คือ อันนี้ก็ได้หรืออันนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ จะกลายเป็นมะม่วงนะนักเรียนก็เอาคำว่ามะม่วงมาใส่มออะม้ามออัวงอมวงไม้เอกม่วง ต่อมาค่ะข้อสี่เขาบอกว่ามีฝรั่งน้อยกว่ามะม่วงหนึ่งผลน้อยกว่าหนึ่งผลก็คืออันนี้ใช่ไหมคะเพราะมะม่วงเนี่ยมีห้าฝรั่งเนี่ยก็ต้องน้อยกว่าห้าอยู่หนึ่งก็คือสี่ ห้าเอาออกไปหนึ่งก็จะเหลือสี่นะคะแปลว่าอันนี้คือฝรั่งนะนักเรียนก็เอาคำว่าฝรั่งมาใส่นะคะ จากนั้นค่ะข้อสุดท้ายมีชมพู่เท่ากับมะม่วงมะม่วงมีห้าชมพู่ก็มีห้า สองข้อนี้สามารถสลับกันได้นะคะใครจะเอามะม่วงมาไว้นี่แล้วชมพู่ไว้นี่ก็ได้นะคะแต่อันนี้ครูเอามะม่วงไว้ด้านบนแล้วเพราะฉะนั้นด้านล่างของครูต้องเป็นชมพู่นะคะชอโอมอชมพออูภูไม้เอกผู้แบบนี้นะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะแล้วก็จบบทของ แผนภูมิรูปภาพแล้วนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะเราจะมาเรียนต่อกันในเรื่องของการวัดน้ำหนักนะคะ
มาเป็นการเฉลยในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า เรื่องรอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพนะคะ เติมคำตอบค่ะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ตอบ สาม ข้อ หนึ่งจุดสอง ตอบ ยี่สิบ ค่ะ มาในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นแผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนของเล่นชนิดต่างๆนะคะ ข้อ สองจุดหนึ่ง ตอบ ห้า ข้อ สองจุดสอง ตอบ หก ข้อ สองจุดสาม ตอบ หก ข้อ สองจุดสี่ ตอบ หนึ่ง และข้อ สองจุดห้า นะคะ ตอบ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ ต่อมาในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เป็นตัวเลขนะคะ แสดงจำนวนของดาวที่ได้ของแต่ละคนนะคะ ปอนเนี่ยได้ดาวห้าดวง นักเรียนก็ระบายสีตรงดาวไปห้าดวงนะคะ คนที่สองปังได้ดาวทั้งหมดสิบดวง นักเรียนก็ระบายสีไปทั้งหมดสิบดวงนะคะ และคนสุดท้ายค่ะ ปอ ปอเขาตอบคำถามได้สี่ข้อนะ นักเรียนก็ระบายสีให้ดาวเขาไปสี่ดาวนะคะ ตอบคำถามค่ะ ในข้อ สามจุดหนึ่ง ตอบ ห้า และ ห้า ข้อ สามจุดสอง ตอบ ปัง ข้อ สามจุดสาม ตอบ ห้า และ หนึ่ง ข้อ สามจุดสี่ ตอบ เก้า และ หนึ่ง ข้อ สามจุดห้า ตอบ หนึ่ง หน้าต่อมานะคะ เป็นแบบฝึกท้าทายในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นการแสดงจำนวนของผลไม้ที่อยู่ในตะกร้านะคะ บรรทัดแรกนะคะ ผลไม้อันแรกคือ ชมพู่ หรือมะม่วงก็ได้นะคะ อันที่สองคือ ส้มโอ อันที่สามคือ ฝรั่ง และอันสุดท้ายนะคะ คือมะม่วงหรือชมพู่ก็ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมทำงานส่งครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ